สนใจนะฉันเล่นโซเชียลอ่ะ15เอาขอโทษค่ะเอา15 ปีเอาขอโทษ จำผิดโอเคเดี๋ยวเข้าไปฟังใหม่เดี๋ยวเข้าไปฟังใหม่เอาจำผิด เอา15 ปีเหรอคะ15 ปีเหรอคะ เอาแสดงว่าวันนั้นฟังผิดข้อมูลไม่ตรง ข้อมูลไม่ตรงเหรอเอาวันนั้นฟังว่า5 ปี เอา15เหรอคะ เอาขอโทษขอโทษค่ะโอเค15โอเค ฉันน่ะ กตัญญูกับแม่ฉันน่ะ15 ปีนะ เนี่ย FC เขาเอ็นดูฉันนะ เนี่ยวันนั้นสร้างบ้านให้แม่เนี่ย FC อีฝอยอ่ะอีฝอยให้เงินฉันเป็นแสนนะอีฝอยอ่ะฉันยังเอามันลงหลุมนะอีฝอยอ่ะ จริงเอาเรื่องจริงคุยกัน อีฝอยอ่ะ อีฝอยอ่ะโอนเงินให้ฉันเป็นแสนนะอีฝอยอ่ะ ฉันยังเอามันลงหลุมนะฉันบอกก่อนนะ เข้าไปฟังที เข้าไปฟังที เข้าไปฟังเขาอยากจะตื่น มึงไม่ต้องพิมพ์อะไรถ้ามึงเข้าไปมึงกดหัวเราะอย่างเดียวกับส่งของขวัญ แล้วก็มีเลขอยู่ข้างบนมึงก็สมทบทุนไปนะเอาความจริงมาคุยกัน คุณแม่จะสร้างล้าวไก่ แล้วก็นั่งแล้วก็เถือเนี่ยคุณแม่กำลังจะสร้างล้าวไก่ เรื่องจริงนะ เนี่ยไก่คุณแม่ ไก่คุณแม่ไปติดกับดักอ่ะไปติดกับดักตายไปตัวหนึ่งนะ ลุงข้างบ้านน่ะ ลุงข้างบ้านน่ะ คุณแม่ก็ไปพูดนะ คุณแม่ก็ไปพูดนะ บอกว่าลุงเดี๋ยว จ้อจะสร้างล้าวไก่นะถ้าไก่มันเข้าบ้านก็ ลุงก็ไล่นะ ลุงอ่ะ ฉันไปพูดนะ แต่ไก่ฉันหายไปตัวหนึ่ง ไก่ฉันหายไปตัวหนึ่ง ไก่ฉันหายไปตัว ชีวิตจริง ป่วยเลยนะเป็นอัมพาตนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ จริง อ้าวไปฟังสิ <laughs> อยู่โรงพยาบาลนะ อยู่โรงพยาบาลเลยนะเส้นเลือดในสมองแตกนะ เรื่องจริงนะ เนี่ย เรื่องจริงนะ เนี่ย คุณแม่จะสร้างล้าวไก่ไงล้าวไก่คุณแม่ ใครอยากจะช่วยคุณแม่ก็ นะ ลูกสาวนะลูกสาว ชีวิตคุณแม่ ฉันไม่สนใจนะ อยากเกิดฉันคุมกำเนิดหมดนะฉันไม่สนใจเล่นโซเชียล เล่นโซเชียลนะมึงอย่าไปเครียดนะมึงเล่นโซเชียลอะนะ อย่าไปเครียดนะ ฉันเอาลงหลุมหมดนะมาคอมเมนต์นะแต่เหนือหนังหน้านะ ถามเยอะนะฉันเอาลงหลุมหมดไม่ค่อยอยากจะตื่นนะ จะลงหลุมหมดนะ มาถามนั่นถามนี่นะ ไม่ค่อยอยากจะตื่นนะมึงต้องตื่นก่อนนะ ฉันเอาลงหลุมหมดถามเยอะฉันเอาลงหลุม ถามก็ไม่มึงไปช่องนั้นมึงถามไม่ได้นะ มึงไปช่องนั้นมึงถามไม่ได้นะมึงเป็นห่วงก็ไม่ได้ นางจุดไฟนางจุดไฟหน้าบ้านตอนคืนเนี่ยดึกๆเนี่ย แล้วก็ไปจุดไฟ แล้วก็ FC เป็นห่วง FC ก็เป็นห่วงกลัวไฟไหม้ แค่พิมพ์บอกว่าแค่พิมพ์บอกว่าให้ระวัง มึงลงหลุม ลงหลุม แค่บอกว่าให้ระวัง ระวังไฟจะไหม้ ยังไม่ทันว่าเลยแค่บอกว่าให้ระวังไฟไหม้ โอ้ยเหนื่อย มึงแค่บอกว่าให้ระวังโดนลงหลุมงงมาก ลงหลุม ไม่ค่อยอยากจะตื่น ชีวิตคุณแม่ ต้องอยู่กับชีวิตจริง นะต้องอยู่กับชีวิตจริงนะ ฉันไม่เคยขอเงิน FC นะ ฉันไม่เคยขอเงิน FC นะ มีแต่คนเขาให้ฉันนะฉันเกรงใจ ฉันเกรงใจ ยังอยู่ไหมแม่จ้อถามเรื่องนึงได้ไหมยังอยู่ไหมเนี่ย แม่จ้อฉันยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ไหมถามเรื่องนึงได้ไหม สงสัยมากถามเรื่องนึง ทำไมต้องเอากระติกน้ำไปไว้ในตู้เย็น ซื้อตู้เย็นมาแล้วทำไมไม่เอาน้ำใส่ขวด แล้วก็ใส่ตู้ ทำไมถึงเอากระติก ทำไมถึงเอากระติกน้ำที่เอาไว้ใส่น้ำแข็งไปใส่ตู้เย็น ทำไม เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะอันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เข้าใจ ถ้าอยากจะกินน้ำในกระติกทำไมไม่ซื้อน้ำแข็งมาใส่ ทำไมไม่ซื้อน้ำแข็งมาใส่ โอ้ยขี้เกียจ แหมขี้เกียจนะแต่ว่าเวลาผู้ชายมานะ แต่ว่า เวลาผู้ชายมานะมึงตู้อะโออิชิเต็มตู้ มึงไม่ได้ดู พวกเธอไม่ได้ดูฉันดู ผู้ชายมาโออิชิเต็มตู้ แต่ว่าเวลาผู้ชายกลับ มีกระติกน้ำอยู่อันเดียว ในตู้เย็น ชีวิตคุณแม่ ชีวิตคุณแม่ ขำนะ ดูแกแล้วก็ดูแกแล้วแบบกลัวตอนนี้กลัวอย่างหนึ่งคือแบบดูบ่อยๆแล้วมันจะแบบ <laughs> มันจะติดอ่ะ มันจะติดจริงๆนะจริงนะเวลาแบบเราดูใครบ่อยๆอ่ะมันจะติดนะฉันกลัวมากเลยวันหนึ่งฉันจะเอาไอ้ที่คั่นตู้เย็นออกแล้วแบบ แม่ตื่นเช้ามาแม่ตื่นเช้ามาใครเอากระติกน้ำมาใส่ในตู้เย็น ฉันกลัวนะฉันดูเจ๊จ้อทุกวันทุกวัน ฉันกลัวว่าวันหนึ่งฉันจะเอากระติกน้ำไปใส่ตู้เย็น จริงๆ จริงๆ วันดีคืนดีวันดีคืนดีไปซื้อเต็นท์มานะ วันดีคืนดีฉันจะไปซื้อเต็นท์มานอนฉันจะไม่นอนแล้วบนเตียง ฉันจะซื้อเต็นท์มานอน ชีวิตคุณแม่ โอ้ยขำ พอค่ะพัก ขำจนเจ็บหัว ขำจนเจ็บหัว นางบอกว่าเต็นท์นอนสบาย มึงมีที่นอนแต่ไม่นอน ทุกวันนี้ที่นอนอยู่หน้าบ้าน ที่นอนอยู่หน้าบ้าน